สำหรับพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแบบองคมนตรี พิธีพระราชทานปริญญาบัตรเป็นพิธีการที่มีความสำคัญสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาทุกคน ขอให้บัณฑิตปฏิบัติตามระเบียบการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรอย่างเคร่งครัด และบัณฑิตที่ไม่เข้ารับการฝึกซ้อมจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในวันรับจริง ดังนั้นขอให้บัณฑิตทุกท่านทำการศึกษากระบวนการขั้นตอนต่างๆ อย่างจริงจัง เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญด้วยความเร็ว 28 คนต่อนาที แต่ยังคงไว้ด้วยท่าทางที่ถูกต้องตามกระบวนการที่สำนักพระราชวังกำหนด โดยมีรายละเอียดการฝึกซ้อม ดังนี้ ลักษณะการเดิน ลักษณะการเดินของบัณฑิตเป็นสิ่งแรกที่ควรตระหนัก ตั้งใจและพึงปฏิบัติ ด้วยการเดินหน้าตรง ลำตัวตั้งตรง แขนทั้งสองข้างแนบชิดลำตัว เดินไม่แกว่งแขน ก้าวเท้าซ้ายก่อนเสมอ ตามจังหวะ ซ้าย ขวา ชิด ซ้าย ขวา ชิด อย่างต่อเนื่อง และระวังเมื่อเท้าชิดแล้ว ให้เท้าซ้ายพร้อมก้าวต่อไปทันที ทั้งนี้ควรมีการฝึกซ้อมบัณฑิตให้มีความเร็ว 28 คนต่อนาที โดยยึดถือความเร็วเป็นหลัก ถูกต้องและสวยงาม ที่สำคัญ บัณฑิตจะต้องฝึกให้ความสำคัญต่อการเดินเป็นอันดับแรก และเมื่อเดินจนชำนาญแล้ว ได้ความเร็ว 28 คนต่อนาที จึงฝึกซ้อมในขั้นตอนต่อไป ลักษณะการถวายความเคารพ บัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงที่แต่งเครื่องแบบนักศึกษา ทั้งบัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงจะใช้วิธีการโค้งคำนับ โดยยืนชิดเท้า โค้งลำตัวตั้งแต่เอวขึ้นไป ก้มศีรษะมองปลายเท้า และเงยหน้าอยู่ในท่าตรง สำหรับบัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงที่แต่งเครื่องแบบข้าราชการให้ปฏิบัติเช่นเดียวกัน ข้อควรระวัง อย่าถวายความเคารพช้าหรือเร็วเกินไป เพราะจะต้องก้าวไปรับปริญญาบัตรหลังจากถวายความเคารพแล้ว การรับปริญญาบัตร ในขั้นตอนการรับปริญญาบัตรใช้วิธียื่นรับไปแบบตรงๆ ตามความเหมาะสมของช่วงแขน เมื่อจับปริญญาบัตรแล้ว ให้ม้วนเอามาแนบกับอก ให้ปริญญาบัตรตั้งตรงในแนวเดียวกับลำตัว การถือปริญญาบัตร ให้ถือปริญญาบัตรแนบอกตลอดเวลาขณะเดินลงจากเวที จนกลับไปที่นั่ง ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในหอประชุม ปริญญาบัตรเป็นของที่ได้รับพระราชทาน อย่าเดินถือแกว่งไปมา หรือวางในที่ที่ไม่เหมาะสม การซ้อมรวม ลักษณะท่านั่งในแถวที่กำหนดให้นั่งหลังตรง หน้าตรง ควรเฝ้าระวังให้ชุดครุยอยู่ในสภาพเรียบร้อย ตราสัญลักษณ์ของชุดครุยทั้งสองข้าง อยู่แนวระดับที่เท่ากัน และไม่ควรคุยกัน การลุกจากแถว การลุกจากแถวจะกระทำต่อเมื่อผู้คุมแถวยืนขึ้น ถวายความเคารพต่อองค์ประธาน จากนั้นให้บัณฑิตเดินสไลด์ไปทางด้านซ้าย พร้อมกับออกจากที่นั่งอย่างสงบ และรวดเร็ว เมื่อบัณฑิตออกจากแถว ให้ต่อท้ายบัณฑิตข้างหน้าเป็นแถวตอนลึก แล้วเดินต่อกันไปด้วยท่าทางปกติ ไม่แกว่งแขน จนกระทั่งก้าวขึ้นสู่บนเวที โดยบัณฑิตคนแรกจะหยุดจุดแรกบนเวที เพื่อรอคำกล่าวรายงานให้เสร็จสิ้นก่อน ตำแหน่งสำคัญบนเวที บนเวทีบัณฑิตจะขึ้นรับพระราชทานปริญญาบัตร มีการกำหนดจุดการเดินไว้ 16 จุดด้วยกัน แต่ละจุดจะมีระยะห่างประมาณ 90 เซนติเมตร และตำแหน่งสำคัญบนเวที คือการเดินเข้ารับณจุดที่ 14 15 16 ให้ถูกต้อง รวดเร็ว และเป็นจังหวะ จุดที่สำคัญคือ จุดที่ 14 เป็นจุดที่บัณฑิตต้องถวายความเคารพ ส่วนจุดที่ 15 คือจุดที่บัณฑิตจะเข้ารับปริญญาบัตร และจุดที่ 16 คือจุดที่ต้องถอยหลังออกมาเคารพ ก่อนเดินลงจากเวที การเข้าจุดเดิน จุดรับ และการถอยหลังเมื่อรับปริญญาบัตรแล้ว บัณฑิตเดินเข้าจุดในจังหวะซ้าย ขวา ชิด ขณะชิดเท้าทั้งสองข้างต้องเหยียบกึ่งกลาง และขยับเดินไปยังจุดต่อไปในจังหวะเดิมอย่างต่อเนื่อง บัณฑิตต้องไม่ปล่อยให้จุดข้างหน้าว่าง ถ้าว่างให้บัณฑิตเดินเร็วข้ามจุดที่ว่างนั้น โดยไม่ต้องคำนึงถึงจังหวะ แต่ให้ก้าวทันบัณฑิตคนข้างหน้า และเดินให้ทันจังหวะต่อไป ให้ไปถึงจุดคนที่บัณฑิตข้างหน้ายืนอยู่ ในการเดินเข้าจุดแต่ละจุด บัณฑิตจะต้องเหยียบกึ่งกลางจุดทุกจุด และเดินให้พร้อมกัน การเดินไม่ต้องก้มมองจุด ให้มองไปข้างหน้า หน้าตรง ลำตัวตั้งตรง เมื่อบัณฑิตเดินถึงจุดถวายความเคารพ บัณฑิตต้องเข้าจุดพร้อมถวายความเคารพทันที ในจังหวะเดียวกันกับเท้าชิด แต่ทั้งบัณฑิตชายและบัณฑิตหญิง จะใช้วิธีการโค้งคำนับ พร้อมยื่นมือขวาออกจากลำตัวเพื่อรับปริญญาบัตรณจุดรับ แต่ยังต้องใช้จังหวะ ซ้าย ขวา ชิด พร้อมรับปริญญาบัตรและรับปริญญาบัตร เมื่อรับแล้วให้ถอยขวาเฉียงออกทันที 45 องศา โดยให้เท้าขวาวาดมาข้างหลังโดยเร็ว 3 ก้าว และหมุนขวาเดินให้ชิดขอบเวที กลับไปยังที่นั่งของตนเอง ไม่เอี้ยวตัวมองหลัง หน้าตั้งตรงเสมอ ข้อควรปฏิบัติสำหรับการฝึกซ้อมควรเริ่มดังนี้ สำหรับวิธีการฝึกซ้อมการเดิน ให้เริ่มต้นด้วยการเดินย่ำเท้าให้ตรงจังหวะดนตรี ย่ำ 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 ในขั้นตอนการเดินให้ฝึกซ้อมด้วยการเดินตามจังหวะ ซ้าย ขวา ชิด ซ้าย ขวา ชิด ในขั้นตอนการเข้าจุดที่ 14 ให้ฝึกซ้อมด้วยการ ซ้าย ขวา ชิด ซ้าย ขวา เคารพ ในขั้นตอนการเข้าจุดที่ 15 ให้ฝึกด้วยการ ซ้าย ขวา รับ ในขั้นตอนการเข้าจุดที่ 16 ให้ฝึกซ้อมด้วยการ ถอย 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 เคารพ หมุนขวา เมื่อบัณฑิตเข้าใจกระบวนการในแต่ละจุดแล้ว ควรทบทวนและฝึกซ้อมจนเกิดความชำนาญ จุดขานชื่อ ในจุดตรวจบัณฑิต ให้บัณฑิตหยุดเพื่อขานชื่อตนเองให้เสียงดังฟังชัด ก่อนที่จะเดินต่อไป ในขณะที่ขานชื่อจะต้องหน้าตรง ลำตัวตั้งตรง
นางสาวชลิการสมเกิดทอง
นายธิติชัยเอี่ยมสะอาด
นางสาวพิญญาสมบูรณ์ นางสาววริศราโชติอ่อน
นางสาวสุภาษาคำหุน
นายพิรพัฒน์ลลนา
นางสาวสุทัตตาด้วงหม้อ
ว่าที่ร้อยตรีวิทวินหล่อหลอม
เครื่องแบบปกติขาวของทหาร สำหรับเครื่องแบบปกติขาวของทหาร ต้องมีถุงมือสีขาวและกระบี่ กรณีการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรไม่ต้องมีหมวก การปฏิบัติให้จับด้ามกระบี่ด้วยมือซ้าย โดยให้นิ้วหัวแม่มืออยู่บนหัวช้าง ส่วนนิ้วอื่นเรียงติดกัน จับด้ามกระบี่ไว้ ถุงมือวางทาบอยู่ใต้หัวแม่มือ ปลายถุงมือห้อยลงมาทาบกับกงกระบี่ กุมกระบี่ให้ตั้งตรงตามแนวขาซ้าย ปลายฝักกระบี่จรดตั้งบนพื้น ใกล้เท้าซ้ายหน้าส้นรองเท้า ข้อศอกซ้ายงอไปข้างหลังให้ขนานกับลำตัว ทั้งหมดนี้ขอให้บัณฑิตตั้งใจฝึกซ้อมให้เกิดความชำนาญ ให้มีความเป็นระเบียบและพร้อมเพรียงกัน เพื่อความภาคภูมิใจ ความเป็นสิริมงคลแก่ตัวบัณฑิตและวงตระกูล เพราะบัณฑิตทุกคนคือความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม